สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาพบกับผมนะครับทาง YouTube ช่องเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับที่แบ่งปันแนวทางเพื่อเป็น แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ มาพบกันประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะครับปี 2560 นะครับ สูตรแบ่งปันอีก1สูตรนะครับที่ยังเดินดีนะครับงวดนี้นะครับก็ได้มีโอกาสมาแบ่งปันกันอีก1ครั้งนะครับเอาละเดินทางมาถึงสูตรแบ่งปันนะครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคมปี 2560 สำหรับสูตรนี้นะครับใช้ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 กับ 2 ตัวล่างนะครับเป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับใช้หลัก 10 นะครับ ของรางวัลที่ 1 กับหลักหน่วยของ 2 ตัวล่างนะครับ วิธีการคำนวณสำหรับสูตรนี้นะครับนำหลัก 10 นะครับก็คือ1นะครับมาบวกกับหลักหน่วย ก็คือ6นะครับผลลัพธ์ของมันก็คือ 7 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหาเลขเด่นประจำงวดนะครับเลขเด่นประจำงวด1บวก6เท่ากับ7นะครับในการคำนวณหาสูตรนี้เป็นเลขเด่น3ตัวนะครับ7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9นะครับสำหรับสูตรนี้เป็นการนำผลลัพธ์ นะครับ บวก1บวก1นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับเด่น3ตัวประจำสูตรนี้ก็จะเป็น7 8 9นะครับเด่น7 8 9ก็ลองติดตามผลกันดูนะครับสำหรับสูตรเด่นนะครับเป็นสูตรเด่นนะครับที่ทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวเองนะครับก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ประจำงวดวันที่ 16 นะครับสิงหาคมปี 2560 นะครับ ผลงานในงวดที่แล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับที่ได้ลงให้ได้ชมกันนะครับ ก็น่าจะมีพี่น้องนะครับสมาชิกหลายๆท่านที่ได้ติดตามได้ชมคลิปกันอยู่นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ51936นะครับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ได้ออกมานะครับ1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ได้ลงให้ได้ชมนะครับสำหรับวิธีการคำนวณก็ใช้หลัก 10 กับหลักหน่วยนะครับเป็น2บวก7เท่ากับ9นะครับ9บวก1เป็น10ใช้0ตัวท้าย0บวก1ได้1นะครับเด่นก็จะเป็น901นะครับสำหรับเลขเด่นนะครับ ผลนะครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1เลขที่ออก519นะครับ2ตัวล่างออก36นะครับเลขเด่นที่เข้าก็จะเป็น9นะครับ กับ1นะครับ เข้า2ตัวนะครับ2ตัวรางวัลที่1นะครับ นี่ก็คือผลงานของสูตรที่แล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาให้ชมนะครับ2สูตรนะครับในคลิปเดียวเลยทีเดียวนะครับจะได้ไม่ต้อง ดูกันหลายคลิปนะครับ เป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรหาเลขเด่นนะครับประจำงวดเช่นกันนะครับจะเป็นเด่น10หน่วยอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับสูตรนี้วิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลัก10เป็นเกณฑ์ ใช้หลัก10เป็นเกณฑ์นะครับ10บวก2เท่ากับ3นะครับหลังจากนั้น ปื๊ดนี่ครับใช้ หลักหน่วยนะครับตัวนี้ ใช้หลักหน่วยก็คือ9มาบวกด้วยผลลัพธ์นะครับ1บวก2เท่ากับ3นำมาตั้งตรงนี้นะครับให้ตรงกับหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือ9นะครับประจำงวดนี้ก็ใช้9บวกด้วย3นะครับได้ผลลัพธ์ เท่ากับ12นะครับใช้ตัวท้ายก็คือ2ตัวเดียวนะครับ2ตัวเดียวนะมาบวกด้วย หลัก10ของ2ตัวล่างนะครับเลขออก3 6หลัก10ก็คือ3นำ3มาบวกด้วยผลลัพธ์2นะครับ ก็จะเป็น5นะครับ5บวกด้วย3นะครับสูตรนี้จะบวก3นะครับเป็น8 8ด้วย3เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายก็คือ1นะครับ5บวก3นะครับเท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ11นะครับก็ใช้1ก็คือตัวท้ายนะครับเพราะฉะนั้นเด่น นะครับเลขเด่น ประจำสูตรนี้ก็จะเป็น581นะครับงวดวันที่16สิงหาคมสูตรเด่นประจำงวดนะครับอีก1สูตรนะครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลัก10บวกด้วย2เท่ากับ3นะครับใช้หลักหน่วยก็คือ9บวกด้วย3เท่ากับ12ใช้ตัวท้ายก็คือ2ครับนำหลัก10ล่างก็คือ3นะครับ3บวก2เท่ากับ5ครับนำ5ไปบวกด้วย3เท่ากับ8 8บวกด้วย3เท่ากับ11ใช้ตัวท้ายก็คือ1เลขเด่นประจำสูตรนี้ก็จะเป็น581นะครับก็มาลองติดตามผลกันดูนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับว่าผลงานในการคำนวณของสูตรนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผลของงวดที่แล้วนะครับที่ได้ลงไปนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เลขเด่นที่ทำออกมาก็คือ925นะครับ925 3ตัวท้ายรางวัลที่1 5 1 9 2ตัวล่างออก36นะครับ เลขที่เข้านะครับก็คือ9นะครับ กับ5นะครับเกือบจะเข้า3ตัวโต๊ดนะครับ มันมาเข้า 5 กับ 9 นะครับ ก็เข้าบนไปนะครับ เข้าไป 2 ตัวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งงวดนะครับสำหรับสูตรหาตัวเด่นประจำในแต่ละงวดนะครับ ที่นำมาแบ่งปันกันให้ได้ชมนะครับ ก็ลองติดตามดูงวดนี้อีกสักงวดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์และเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณตัดสินใจกันให้ดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ในแต่ละสูตรแต่ละแนวทางที่ได้ลงไปนั้นก็อาจจะมีหลุดกันบ้างนะครับ แต่ว่า ด้วยความปรารถนาดีนั้นก็อยากจะให้เข้ามากกว่าหลุดนะครับ จากใจจริงทาง YouTube Channel นะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับสำหรับแนวทางนี้นะครับ ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ นะครับ สำหรับการติดตามทุกๆผลงานที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณทุกๆไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับสมาชิกท่านใดนะครับ พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็กดติดตามกันได้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆนะครับ ในโอกาสต่อๆไปด้วยนะครับ ท้ายนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์กับพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในโอกาสต่อๆไปสำหรับวันนี้นะครับ YouTube Channel เลขเด่นและวิ่งดำเนินทีมงานโดยกระผมเสียงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ